ประวัติหลวงพ่อรวยแห่งวัดตะโก หลวงพ่อรวยหากกล่าวถึงหลวงพ่อรวยแห่งวัดตะโก ถือได้ว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงอีกองค์หนึ่ง ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นที่นับถือของผู้คนในพื้นที่ภาคกลาง และพื้นที่ทั่วประเทศไทยที่เคารพศรัทธาเป็นอย่างมาก เพราะท่านถือได้ว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมสูง มีความเป็นอยู่สมถะรวมทั้งศีลาวัตรปฏิบัติอันงดงาม ควรแก่การศรัทธาและเคารพอย่างยิ่ง ประวัติชาติภูมิของหลวงพ่อรวยถือกำเนิดเมื่อพ.ศ. 2464 เป็นบุตรคนที่ 6 ในจำนวนพี่น้องร่วมอุทรเดียวกัน 8 คน ชาย 3 หญิง 5 ของคุณโยมบิดาชื่อมีโยมมารดาชื่อศิลาสอฤทธิ์ บรรพบุรุษของสกุลสอฤทธิ์นี้เป็นเชื้อสายชาวกรุงศรีสัตนา คณะหุดณบ้านตะโกหมู่ที่ 2 ตำบลดอนย่านาง อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ชีวิตในปฐมวัยมีความเป็นอยู่เหมือนกับเด็กในชนบททั่วไป คือได้ช่วยเหลือพ่อแม่ประกอบอาชีพทางด้านเกษตรอันถือได้ว่าเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำมาแต่บรรพชน ทั้งช่วยเหลือเลี้ยงดูเลี้ยงสัตว์เช่นวัวกระบือมาโดยตลอด ส่วนด้านการศึกษาเมื่อท่านอายุได้ 12 ปี ได้เข้ารับการศึกษาเบื้องต้นในโรงเรียนวัดตะโก เพราะเด็กๆในสมัยนั้นยังไม่มีโรงเรียนประถมศึกษาทางราชการ ในละแวกพื้นที่ตำบลดอนย่านาง ต้องอาศัยพระสงฆ์เป็นครูสอนบนศาลาการเปรียญของวัด จนมีความรู้อ่านออกเขียนได้มีความรู้เทียบได้ชั้นประถมปีที่ 4 ก็ออกจากโรงเรียน เมื่อท่านอายุ 16 ปีได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดตะโก โดยมีพระสมุบุญช่วยเจ้าวาดเป็นพระอุปัชฌาย์ ในที่ครองเพศพรหมจรรย์ท่านได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย ในด้านพระคันธธุระ พระปริยัติธรรมสามารถสอบได้นักธรรมชั้นตรี และเมื่อท่านอายุครบบวชราวปีพ.ศ. 2484 ก็อุปสมบทณพัทธสีมาวัดตะโก โดยมีพระครูสุนทรธรรมนิวิตหรือว่าหลวงพ่อชื่นเจ้าวาดวัดภาชี เจ้าคณะอำเภอภาชีเป็นพระอุปัชฌาย์ พระประหลัดจ้อยเจ้าวาดวัดวิมลสุนทรเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระสมุบุญช่วยเจ้าวาดวัดตะโกในสมัยนั้น เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับสมณฉายาว่าปาสาทิโก ครั้นอุปสมบทแล้วอยู่จำพรรษาที่วัดตะโกเรื่อยมา ได้ศึกษาด้านคันธธุระพระปริยัติธรรมเพิ่มเติม จนสอบได้นักธรรมชั้นโทในปีพ.ศ. 2485 และสอบได้นักธรรมชั้นเอกในพ.ศ.
2487 หลังจากจบนักธรรมเอกแล้วท่านคิดว่าเพียงพอสำหรับด้านคันถธุระแล้ว เพราะพระที่อยู่ตามชนบทบ้านนอกพอที่จะรักษาพระธรรมวินัยเพศพรหมจรรย์ให้รุ่งเรืองจะเป็นนำสอนชาวบ้านได้ก็เป็นที่เพียงพอแล้ว หลังจากนั้นท่านก็หันมาสนใจทางด้านวิปัสสนาธุระ โดยมองเห็นประโยชน์ในด้านการปฏิบัติ เมื่อเป็นเช่นนั้นก็ออกเดินทางไปฝากตัวเป็นศิษย์ศึกษาเรียนพระกรรมฐานกับครูบาอาจารย์เก่งๆในยุคนั้น อาทิเช่นหลวงพ่อชื่นวัดภาชีอยุธยา เชี่ยวชาญด้านวิปัสสนากรรมฐานที่สืบทอดพุทธาคมมาจากหลวงพ่อกันวัดพญาติ เป็นที่รู้จักกันดีในยุคนั้นซึ่งมีศิษย์ที่ศึกษาวิชาจากหลวงพ่อกันมากมาย อาทิเช่นหลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่ออั๋น หลวงพ่อเผา หลวงพ่อศรี หลวงปู่ดูและหลวงพ่อชื่น ศิษย์หลวงพ่อกันที่กล่าวถึงทั้งหมดนี้ปัจจุบันได้มรณภาพไปหมดแล้ว ซึ่งแต่ละองค์ล้วนมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันอย่างดี 2. หลวงพ่อแจ่มวัดแดงเหนือ เชี่ยวชาญเวทมนต์คาถาอาคมได้ถ่ายทอดสรรพวิชาให้หลวงพ่อรวยทุกอย่าง อาศัยความขยันหมั่นเพียรและความตั้งใจมุ่งมั่นจึงก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว จนวิชาที่เล่าเรียนปฏิบัติเข้มขังในพลังแห่งวิทยาคมสูงส่ง หลวงพ่อรวยวัดตะโกท่านเป็นผู้ใฝ่ในการศึกษาและมีความขยันหมั่นเพียร จึงสามารถสำเร็จในสรรพศาสตร์ทั้งหลายเหล่านั้น และนำมาช่วยเหลือสังคมศรัทธาญาติโยมผู้ได้รับความเดือดร้อนด้วยความเมตตา จึงเป็นที่รักเคารพและศรัทธาของสานุศิษย์ยิ่ง ด้านการพัฒนาและการพระศาสนา ท่านเป็นผู้เอาใจใส่ในกิจแห่งสงฆ์จนพระอารามรุ่งเรืองดังปรากฏให้เห็นในปัจจุบัน ด้วยคุณูปการต่างๆดังกล่าว จึงได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้า พระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นสัญญาบัตรที่ราชทินนามพระครูสุนทรธรรมนิวิทย์ หลวงพ่อรวยได้มรณภาพลงอย่างสงบเมื่อเวลา 21.00 น.ของวันที่ 19 กรกฎาคม ที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธสิริรวมอายุ 95 ปี 76 พรรษา และหลังจากสังขารหลวงพ่อมรณภาพมา100 วัน สังขารหลวงพ่อไม่เน่าไม่เปื่อยจึงทำให้คณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์พร้อมใจกันเชิญสรีระสังขารของหลวงพ่อรวยบรรจุใส่โลงแก้ว เพื่อให้ศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนได้กราบสักการะ ณ พระมหาธาตุเจดีย์ปาสาทิโกวัดตะโกต่อไปทำให้เหล่าศิษยานุศิษย์เชื่อว่าการที่หลวงพ่อรวยสรีระสังขารไม่เน่าไม่เปื่อยมาจากการเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และเป็นสายกรรมฐานที่ปฏิบัติมาอย่างยาวนาน จนกระทั่งได้รับการยกย่องว่าเป็นพระกรรมฐานและเป็นพระเกจิชื่อดังรูปหนึ่งของประเทศ ในส่วนของวัตถุมงคลท่านเริ่มสร้างมาก่อนปีพ.ศ.
2512 ซึ่งถือเป็นวัตถุมงคลยุคต้นของท่าน และนับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2513 เป็นต้นมา วัตถุมงคลของท่านมีการจัดสร้างหลายครั้งหลายวาระและหลายรุ่น ปัจจุบันได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในหลายๆรุ่น มีค่านิยมสูงด้วยปรากฏประสบการณ์มาแล้วกับผู้อาราธนาติดตัว